ทายกันซิว่าอะไรกินทดแทนกันได้แทนกันได้แทนมันฝรั่งพวกนี้ครี1
อะไรกิน
2 3มันฝรั่งที่ไม่ใช่ทอดไม่ใช่อบกรอบนะจ๊ะฝรั่งต้มมันฝรั่งนึ่งมันม่วงมันส้มมันม่วงญี่ปุ่นมันเผาถ้าเราอยากกินนมเปรี้ยวไม่ต้องกินนมเปรี้ยวแบบไหนถึงกินได้หรือกินอะไรทดแทนได้แล้วก็ต้องดูฉลากกี่แคลน้ำตาลน้อยกี่ปริมาณขนมโบราณอย่างเงี้ยขนมขิงยาสาบอย่างเงี้ยขนมไทยอย่างเงี้ยที่น้ำตาลจะจ๋าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆก็อยากกินกินอะไรทดแทนได้1 2 3กินกล้วยกินกล้วยก็อยู่ท้องแล้วค่ะมันเป็นพวกนี้มันจะเคลือบน้ำตาลเคลือบคาราเมล honey กินอะไรแทนได้ กินโยเกิร์ตเกิร์ต pure ๆจะดีกว่าหรือว่าโยเกิร์ตที่ไม่บอก0%แต่กินโยเกิร์ตที่แบบเป็นรส original เนี่ยอยากกินขนมปลา ก็เยิ้มอะไรได้กินอะไรทดแทนได้กินไข่ต้มไงหรือกินอกไก่เป็นประมาณนี้ก่อนหรือเพื่อนๆถ้ามีแบบรู้ว่าอะไรกินทดแทนได้ก็เมมมาบอกกันนะคะแล้วเดี๋ยวมาเล่นกันต่อแล้วเดี๋ยวแป้งจะบอกว่าอะไรกินได้อีกกินอะไรดี
มีอกไก่ มี